ส่งให้กับคุณธนากรบุญมากครับ อันนี้คือคุณรู้เรื่องการจะส่งพัสดุตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ผมนะที่ไปส่ง เอ๊ะผมต้องทำยังไงต่อ
แล้วทำไมตรงนี้มันถึงเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณได้อะครับ แล้วคุณได้มีการเอาเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ฝากให้เพื่อนหรือคนรู้จักคุณนะครับไปส่งพัสดุแทนหรือเปล่าครับ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมนี้ครับ
โอ้เบอร์นี้ผมใช้มา10 กว่าปีแล้วผมให้ใครไปบ้างก็ไม่รู้
ใช้มา10 กว่าปีแล้วก็คือเป็นเบอร์ส่วนตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อถ้าอย่างนั้นในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะแอบอ้างเอาเบอร์โทรศัพท์ของคุณเอาไปแอบอ้างจะส่งพัสดุหรือเปล่า แล้วก่อนหน้านี้ทางด้านของคุณได้มีการเอาเบอร์นี้นะครับไปลงทะเบียนหรือไปสมัครอะไรต่างๆ ตามเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆมีไหมครับ
ไม่แน่ใจนะตอนนี้ผมตัดอ้อยอยู่ที่อุดรเนี่ย
ตัดอ้อยอยู่ที่อุดรเหรอครับ
ใช่ใช่
แล้วโดยปกติแล้วคุณพี่ได้มีการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์มาบ้างไหมครับ
โอ้ยบ่อยมากเลยผมสั่ง Lazada บ้าง Shopee บ้างเยอะแยะเลย
อ๋อแล้วเวลาที่คุณพี่สั่งซื้อสินค้ามาก่อนที่จะเอากล่องพัสดุตรงนั้นนะครับ ไปทิ้งคุณพี่ได้มีการทำลายข้อมูลหน้ากล่องพัสดุก่อนทิ้งทุกครั้งหรือเปล่าครับคุณพี่
ไม่เลยครับไม่เคยทำลายเลยเอาไปทิ้งเฉย
อ๋อถ้าอย่างนั้นในส่วนตรงนี้นะครับเป็นไปได้นะครับว่าเบอร์โทรศัพท์หรือว่าข้อมูลของคุณพี่ครับอาจจะเกิดการรั่วไหลมาจากการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์โดยที่ไม่ได้ทำลายข้อมูลหน้ากล่องพัสดุก่อนทิ้งนะครับคุณพี่แล้วพัสดุตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเขาได้มีการเอาเบอร์ของคุณพี่เนี่ยมาลงทะเบียนเป็นเบอร์ติดต่อของผู้จัดส่งพัสดุ นะครับ ตรงนี้พัสดุกล่องนี้ครับตอนแรกเขาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่เคอรี่นะครับว่าเขานำส่งเสื้อผ้า
ๆเอายังไงเดี๋ยว ผมต้องทำยังไงต่อ อ่ะ เดี๋ยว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 ฟังผมก่อนฟังผมก่อน
และข้างในกล่องเสื้อผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนผมต้องทำยังไงอ่ะบอกมาตรงๆเลย
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณพี่เองนะครับยืนยันว่าคุณพี่ไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการจัดส่งในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมขอแนะนำให้ทางด้านของคุณพี่เนี่ยเข้าไปทำการติดต่อแจ้งความนะครับ กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขานะครับ ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้มีการตรวจสอบ ตรงนี้ให้ทางด้านของคุณพี่ผมเกรงว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อทางด้านของคุณพี่ได้นะครับคุณพี่
แล้วเอาบอกมาให้ผมต้องไปแจ้งความที่ไหนอ่ะบอกมาผมอยู่ใกล้ๆสนนี่แหละ
เพราะว่าคุณพี่เองก็ อะไรนะครับ
ผมอยู่ใกล้ๆสนเนี่ยผมต้องไปแจ้งความยังไงบอกเขาว่ายังไง
ไปแจ้งความว่าโดนแอบอ้างเอาเบอร์มือถือไปแอบอ้างจะส่งพัสดุที่เข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับ
ครับครับ
และให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาครับได้มีการตรวจสอบตรงนี้ให้ทางด้านของคุณพี่และให้ทางด้านของคุณพี่เองนะครับไปทำการแจ้งความแล้วก็ส่งใบรับรองการแจ้งความของคุณพี่หรือว่าหลักฐานการแจ้งความของคุณพี่นะครับกลับมาที่สำนักงานใหญ่ของเคอรี่เดี๋ยวในส่วนตรงนี้ทางสำนักงานใหญ่เคอรี่นะครับจะได้ทำการลบเบอร์ของคุณพี่ออกจากในระบบให้นะครับคุณพี่
ตอนนี้เคอรี่ยังมีอยู่เหรอเคอรี่นึกว่าเขาหยุดส่งของแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้พอ ไม่ได้หยุดส่งของครับอันนี้เคอรี่ยังเปิดให้บริการตามปกติครับคุณพี่
เหรอ อืมครับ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 เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะเดี๋ยวผมจะแจ้งความแล้วผมส่งไปให้นะ
อันนี้คือในส่วนตรงนี้คือคุณพี่ครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์กรณีโดยแอบอ้างใช้เบอร์แบบนี้นะครับตรงนี้ผมแนะนำให้ทำการแจ้งความในพื้นที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา
เอาเขาเกิดเหตุอยู่ตรงไหนเนี่ย
เกิดเหตุจะได้ไปทำการลงพื้นที่เกิดเหตุ
ครับครับ
และตรวจสอบตรงนี้ให้กับทางด้านของคุณพี่ได้
เกิดเหตุอยู่ที่ไหนนะ
ที่เกิดเหตุครับที่สภ.เมืองนครราชสีมาครับ
โอ้พอดีผมจะไปโคราชพรุ่งนี้เลย
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะได้ทำการตรวจสอบให้คุณพี่ได้
เออพรุ่งนี้ผมจะไปโคราชพอดีผมจะแจ้งความเลย
อันนี้ตรงนี้คุณพี่ไม่ต้องเดินทางไปด้วยตนเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้
ไปผมอยากไปผมอยากไป
ทางเคอรี่ของเราจะให้การช่วยเหลือเป็นการยื่นเรื่องประสานงานต่อสายของคุณพี่ไปที่สภ.เมืองนครราชสีมาให้ทางด้านของคุณพี่
ไม่ เดี๋ยวผมจะไปเองผมอยากผม
ได้มีการเข้าแจ้งความเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับคุณพี่
มีธุระต้องไปนครราชสีมาอยู่พรุ่งนี้ผมมีธุระต้องไปอยู่ผมจะแวะแจ้งความดีกว่าไม่ต้อง ลำบากเพื่อผมหรอก
อันนี้ภายใน2 ชั่วโมงนี้ครับคุณพี่ต้องแจ้งความภายใน2 ชั่วโมงนี้นะครับ
มันทำไมมันต้องเร็วขนาดนั้นด้วย
เพราะว่าพัสดุตรงนี้ครับมันเป็นพัสดุกรณีเร่งด่วนและพัสดุชิ้นนี้ครับตกค้างที่สาขาที่โคราชนะครับนานเกินระยะ7 วันแล้วซึ่งตรงนี้มันเลยกำหนดของทางบริษัทเคอรี่แล้วนะครับคุณพี่ ในส่วนตรงนี้ครับหากว่าเกิดการล่าช้าตรงนี้เกรงว่าในส่วนตรงนี้ทางด้านของคุณพี่เองอาจจะ ส่งผลกระทบตามมาในภายหลังได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ครับมันเป็นพัสดุที่เข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับคุณพี่
อ๋อ ต้องเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอ2 ชั่วโมงเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ต้องรีบไปแจ้งก่อนในภายใน2 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับคือคุณพี่ต้องทำการแจ้งความให้เสร็จสิ้นภายใน2 ชั่วโมงนี้แล้วนะครับคุณพี่เพราะว่าในส่วนตรงนี้ครับ
ถ้าไม่ทัน2 ชั่วโมงมันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดคุณพี่ไม่ดำเนินการภายใน2 ชั่วโมงนี้นะครับเรื่องของคุณพี่เองก็อาจจะนำเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายและอาจจะมีการดำเนินการประเมินทางกฎหมายนะครับคุณพี่ในส่วนตรงนี้คุณพี่เองอาจจะโดนผลกระทบหรืออาจจะโดนข้อหาในการลักลอบการจัดส่งพัสดุบัญชีม้านะครับ
โอ้มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายครับคุณพี่มันเป็นพัสดุที่เข้าข่ายผิดกฎหมายมันเรื่องร้ายแรงครับ
โอ
เอาอย่างนี้คือคุณพี่ไม่ต้องเดินทางไปเองหรือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆในส่วนตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้การช่วยเหลือเป็นการยื่นเรื่องประสานงานต่อสายระบบ
้ บอกผมมาเอาบอกผมมาเลยจะช่วยเหลือยังไง จะช่วยเหลือยังไงบอกมา
ร้องทุกข์ตรงนี้ไปที่สภ.ให้
แต่ผมต้องคุยกับใครอ่ะ
ให้ทางด้านของคุณพี่เองนะครับเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองนครราชสีมาเขาโดยตรง
ต่อสายมาเลยต่อสายมาเลยตำรวจเราแจ้งความผมจะแจ้งความตอนนี้ต่อสายมาเลย
อะไรนะครับ
ผมต้องแจ้งความกับใครบอกผมมาเลยเอาไม่ต้องพูดไปเยอะยาวขนาดนั้น
เดี๋ยวในส่วนตรงนี้ให้ทางด้านของคุณพี่นะครับผมหากระดาษกับปากกามาจดข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะได้ทำการจดข้อมูลตรงนี้ให้คุณพี่จะได้เอาหลักฐานในส่วนตรงนี้ครับแจ้งความ
ผมไม่มีตัวนี้ผมอยู่ป่าไว้ผมไม่มีกระดาษปากกาผมจะจดใส่ ไอ้ แผ่นดินก็ได้เนี่ยเขียนใส่ดินได้ ต้องเขียนว่ายังไงข้อความ
อะไรนะครับ เดี๋ยวให้คุณพี่จดเป็นต้นทางก่อนนะครับสาขาต้นทางในการจัดส่งนะครับเคอรี่สาขายมราชครับจังหวัดนครราชสีมา
อืม เดี๋ยวค่อยโทรมาหาผมใหม่ได้ไหมผมติด
เคอรี่สาขา
เดี๋ยว
ครับเคอรี่สาขายมราช
มีสายเข้าผมโทรติดต่อใหม่ได้ไหมค่อยโทรมาได้ไหม
อันนี้คือคุณพี่ครับไม่ต้องครับคุณพี่ครับให้คุณพี่ติดต่อตอนนี้เลย
โอ้ หวังดีกับผมนั่นนี่เนาะเคอรี่เนาะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเร่งด่วนครับอันนี้ผมไม่ได้หวังดีครับคุณพี่
โอ้ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก โอ้
อันนี้ผมไม่ได้หวังดีกับคุณพี่ครับเพราะว่าอันนี้ทำตามหน้าที่เฉยๆครับ
เอา ไม่ได้หวังดีเหรอ
ไม่ได้หวังดีครับทำตามหน้าที่เฉยๆครับคุณพี่
ทำตามหน้าที่ โอ้
ใช่ครับเพราะว่ามันยังอยู่เพราะว่าพัสดุชิ้นนี้ครับอยู่ภายใต้ความดูแลของทางบริษัทเคอรี่นะครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวทำยังไงคิดก่อนนะนึกยังไงเนี่ยถ้าทำ
อันนี้คือคุณพี่มีกระดาษกับปากกาไหมครับคุณพี่
ไม่แล้วมันอยู่กลางป่าอ้อยป่ามันมันจะมีกระดาษปากกาได้ยังไงเนี่ยคุณรู้จักป่าอ้อยป่ามันไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักอ้อยกับมันสำปะหลังเหรอ
ไม่รู้จักครับผมอยู่กรุงเทพครับมันคืออะไรครับ
โอ้ยที่เขาเอาไปทำน้ำตาลเนี่ยไม่รู้อีกเหรอ
อ๋อรู้จักครับแต่ไม่เคยกินครับคุณพี่
ไอ้หวานหวานน่ะกินเข้าไปแล้วอ้อยหวานหวานน่ะรู้จักไหมมันอยู่แล้วมันจะเอาปากกามาจากไหนล่ะ
อ๋อคุณพี่อยู่ที่ป่าอ้อยป่ามันใช่ไหมครับ
ใช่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 
อ๋อ ไออย่างนี้คุณพี่สะดวกตอนไหนครับ
โอ้ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนสัก3 ชั่วโมงกลับเข้าบ้านก่อนก็จะมีปากกา
อ๋อ อ๋อคือคุณพี่จะกลับบ้านภายใน3 ชั่วโมงนี้เหรอครับ
ใช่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 เดี๋ยวค่อยโทรมาหาใหม่นะเดี๋ยวค่อยจะมีของขวัญให้อยู่
อันนี้ภายในประมาณ คุณพี่ถึงบ้านกี่โมงครับคุณพี่
ไม่6 โมงเย็นผมก็เข้าบ้านแล้ว
6 โมงเย็นอันนี้มันน่าจะ6 โมงเย็นนี้ผมมันทางเราเลิกงานแล้วครับ6 โมงเย็นครับคุณพี่แล้วตอนนี้คือคุณพี่ไม่สะดวกเลยเหรอครับ
<coughs> มันจะเขียนใส่อะไรล่ะเขียนใส่พื้นดินไว้เหรอ
ให้อันนี้คือคุณพี่มีโน้ตจดข้อมูลในมือถือไหมครับในโน้ตบันทึกข้อมูลนะครับ มีไหมครับ
มีไงก็คุยอยู่เนี่ยมันจะไปจดได้ยังไง
มันเป็นบันทึกข้อมูลนะครับโน้ตบันทึกข้อมูล
เนี่ยเดี๋ยวผม
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณพี่เองไม่มีอะไรที่จะจดจริงๆนะครับนั้นเดี๋ยวในส่วนตรงนี้ผมจะทำการประสานงานส่งหลักฐานที่ทางเคอรี่มีนะครับไปที่สภ.เมืองนครราชสีมาทางด้านของคุณพี่เป็นหลักฐานเพิ่มเติมในการแจ้งความ
โอเคผมต้องเสียอะไรบ้างไหมเนี่ยแล้วจะเสียเครดิตอะไรไหมหรือว่ายังไง
อันนี้คือคุณ ครับคุณพี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆนะครับให้คุณพี่เนี่ยจำข้อมูลคร่าวๆว่าณตอนนี้คือคุณพี่เนี่ยโดนแอบอ้างเอาเบอร์มือถือไปแอบอ้างจะส่งพัสดุเข้าข่ายผิดกฎหมายที่ส่งจากโคราชไปที่เชียงรายส่งให้กับคุณธนกรบุญมากให้คุณพี่จำแค่นี้นะครับในกล่องพัสดุมีบัตร ATM สมุดบัญชีธนาคารหนังสือเดินทาง นะครับให้คุณพี่เองจำข้อมูลแค่นี้นะครับ จำได้ไหมครับคุณพี่
อ๋อโอเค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 
คุณพี่จำได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะทำการประสานงานเป็นการต่อสายฉุกเฉินของคุณพี่ไปที่สภให้
เออผม มันได้นะผมบันทึกเสียงไว้อยู่ ผมบันทึกเสียงไว้อยู่จำได้แล้วผมไปเปิดอ่านทีหลังก็ได้เปิดฟังเสียงก็ได้
อันนี้คือในส่วนตรงนี้มันเป็นพัสดุกรณีเร่งด่วนนะครับคุณพี่ ในส่วนตรงนี้ก็คือเดี๋ยวให้ทางด้านของคุณพี่เนี่ยทำการติดต่อแจ้งความ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปแจ้งความเหนื่อยไหมคุยกับผมเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้ให้คุณพี่เองนะครับคุยกับทางฝ่ายประสานงานด้านกฎหมายของทางสำนักงานใหญ่เคอรี่นะครับคุณพี่เดี๋ยวตรงนี้ในส่วนของหลักฐานเคอรี่ตรงนี้เดี๋ยวทางเคอรี่จะจัดส่งไปทางอีเมลของสภ.ให้นะครับ
อ่า ครับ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 โอ้ดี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 ทุกวันนี้ทันสมัยเนาะ แจ้งความออนไลน์ก็ได้แล้วเนาะ
ฮัลโหลครับผมสุกิจเกษมสุขครับ
ครับว่ายังไงฮะ
ครับอันนี้จะเป็นข้อมูลของวันที่ 20 ตุลาคมนะครับที่ได้ทำการส่งไปยังสภ.เมืองนครราชสีมาให้นะครับ
อันนี้คุยอันนี้ใครเนี่ยผมคุยกับใครอยู่เนี่ย
ครับผมสุกิจเกษมสุขครับพนักงานฝ่ายตามพัสดุนะครับซึ่งเป็นพนักงานด้านฝ่ายกฎหมายของทางบริษัทเคอรี่ครับ
ใช่คนเมื่อกี้ที่ผมพูดเปล่า
อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรกับทางตัวคุณชนกโยธชัยเหรอครับ
ใช่คนเมื่อกี้ที่ผมคุยหรือเปล่าหรือว่าคนใหม่
ครับผมเป็นพนักงานฝ่ายด้านกฎหมายนะครับ ที่ทางพนักงานเขาได้มีการแจ้งมายังผมว่าทางตัวคุณเองไม่ได้รู้จักกับทางตัวคุณโยชนกเหรอครับ
อืม ทำยังไงเนาะผมได้มาคุยกับหลายคนไม่รู้เรื่องเลยทีนี้
ครับซึ่งที่ทางพนักงานแจ้งว่าทางตัวคุณพี่เองไม่มีกระดาษปากกาในการประกันจดหรือว่าโน้ตข้อมูลไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมอยากคุยกับคนเมื่อกี้เนี่ยเขาไปไหนแล้ว
อ๋อครับได้ครับนั้นเดี๋ยวทำการต่อสายให้นะครับ
ครับ
ถือสายรอสักครู่ครับ
เอาคนเดิมนะผมอยากคุยกับเขาอยู่
ครับผม อันนี้คือคุณพี่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับคุณพี่
ผมก็ไม่เข้าใจผมไม่มีกระดาษปากกาเขาให้ผมหากระดาษปากกาอีกแล้วผมทำยังไงทีเนี้ย
อ๋อ อ๋อคือเอาอย่างนี้ครับคุณพี่ไม่ต้องหากระดาษกับปากกานะครับอยู่ในส่วนตรงนี้ผมเองธวัชชัยสิริมูลจะช่วยเหลือคุณพี่เป็นการช่วยเหลือยื่นเรื่องประสานงานต่อสายระบบช่องล็อกคุก AOC ของสำนักงานใหญ่เคอรี่ประสานงานต่อสายของคุณพี่ไปที่สถานีตำรวจเมืองนครราชสีมาจะเป็นสถานีตำรวจในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะครับคุณพี่ให้คุณพี่เองเนี่ยจำว่าคุณพี่เนี่ยโดนแอบอ้างใช้เบอร์มือถือไปแอบอ้างจะส่งพัสดุเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำการประสานงานต่อสายตรงนี้ไปให้พร้อมกับหลักฐานที่ทางเคอรี่มีนะครับอันนี้คุณพี่พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจอยู่ คุณเหนื่อยไหมคุยกับผมเนี่ยผมเหมือนคนไม่รู้เรื่องไงไม่รู้คุยวนไปวนมาอยู่
อันนี้คือคุณพี่เข้าใจผมว่ายังไงบ้างครับที่ผมอธิบายให้คุณพี่นะครับ
ผมเข้าใจว่าคุณโทรมาหลอกลวงผมไง
อะไรนะครับ
เหมือนคุณจะโทรมาหลอกลวงผมนี่แหละผมก็ สงสัยอยู่
ส่วนคนจะโทรมาอะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินเสียงครับ
เหมือนคุณจะมาหลอกลวงผมอะไรทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมก็ ไม่เข้าใจ
คุณพี่มีอะไรให้ผมหลอกอะครับคุณพี่
โอ้ผมก็หน้าตาดีอยู่นะ
อะไรนะครับ
<laughs>
คุณ ไม่ครับคุณพี่ไม่มีอะไรให้ผมหลอกผมจะไปหลอกลวงคุณพี่ทำไมผมไม่ได้ขอผมให้คุณพี่ลองคิดกลับกันดูนะครับตรงนี้ผมเนี่ยไม่ได้โทรมาขอชื่อไม่ได้โทรมาขอข้อมูลคุณพี่เลยคือตรงนี้ผมโทรเข้ามาแจ้งข้อมูลให้คุณพี่แล้วก็แถมยังช่วยเหลือทางด้านของคุณพี่เป็นเบื้องต้นไว้ก่อนเพราะว่าตรงนี้ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่ช่วยนะครับผมปล่อยให้ดำเนินคดีทางกฎหมายให้ติดคุกไปเลยนะครับตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวนั้นนะเดี๋ยวผมไปดำเนินการเองก็ได้เดี๋ยวคุณจะลำบาก
อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ลำบากครับมันเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นประสานงานเป็นการภาษาชาวบ้านนะครับเรียกว่าโอนสายครับโอนสายคุณพี่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำไมถึงต้องทำการโอนสายไปเพราะว่าคุณพี่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุคุณพี่อยู่ที่อุดรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเหตุมันเกิดที่โคราชและในส่วนตรงนี้เนี่ย ทางผมเนี่ย เป็นคนดูแลหรือว่าเป็น ยังอยู่ภายใต้ความดูแลของทางบริษัทเคอรี่ของเราอยู่ในกล่องนี้ครับพัสดุนี้ ก็คือจะทำการประสานงานต่อสายของคุณพี่เนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจถามว่าตรงนี้ผมประสานงานไปมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขารับสายคุณพี่อันดับแรกคุณพี่จะต้องพูดกับเจ้าหน้าที่เขาว่าขอเข้ามาแจ้งความครับว่าถูกแอบอ้างใช้เบอร์มือถือไปแอบอ้างจะส่งพัสดุผิดกฎหมายที่ส่งจากโคราชไปที่เชียงรายเมื่อวันที่ 20 ธันวานะครับ ให้คุณพี่พูดแบบนี้นะครับ อันนี้เข้าใจไหมครับ
โอเคโอเคโอเคถ้างั้นโอเคนะเราจบคุยกันแค่นี้เนาะ
อันนี้คือคุณพี่ยังวางสายผมไม่ได้ครับคุณพี่ณตอนนี้นะครับ
อ้าว ทำไมอีกอ่ะ
เพราะว่าในส่วนตรง เพราะว่าอันนี้คือคุณพี่ต้องแจ้งความก่อน ต้องแจ้งความเอาใบรับรองการแจ้งความของคุณพี่นะครับ
ผมให้คนอื่นไปแจ้งได้ไหม
ส่งมาที่สำนักงาน
ผมให้ญาติพี่น้องผมอยู่โคราชไปแจ้งได้ไหม
อันนี้จะให้ ไม่ได้ครับอันนี้มันจะแจ้งความแทนกันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ครับ
อ้าว <coughs> ทำไมจะแทนกันไม่ได้ล่ะ
ที่ตรงนี้
มันต้องได้สิเพราะว่าในประเทศไทยเรานี่มันต้องแจ้งความแทนกันได้อยู่
มันแจ้งความแทนกันไม่ได้ครับคุณพี่
ได้คุณไม่เข้าใจ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับ อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ อันนี้มันเป็น ค้าสมุดบัญชีธนาคารเลยนะครับ อันนี้มันเป็นบัญชีม้านะครับ
นั่นแหละนั่นแหละมันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นมันต้องแจ้งความแทนกันได้สิ คุณนี่ไม่รู้อะไรเลยเนาะนี่เนาะ
คุณอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
โหอยู่อุดร
อยู่อุดรน่ะ บ้านคุณอุดรมันแจ้งความแทนกันไม่ได้นะอุดรน่ะ
โอ้ยทุกวันนี้เขาโลกออนไลน์แล้วเขาแจ้งความที่ไหนก็ได้แล้วตอนนี้
มันไม่ใช่ เกิดเหตุ ไม่แจ้งไม่ได้ครับไม่ได้ครับ คุณพี่ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นคุณพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำการประสานงานต่อสายของคุณพี่โอนสายของคุณพี่ให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขานะครับ ให้คุณไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่าจะขอเข้ามาแจ้งความนะครับ คุณพี่ เข้าใจไหมครับ
<laughs> คุณเหนื่อยไหมคุยกับผมเนี่ย
ผมไม่เหนื่อยหรอกครับ ถ้าผมอธิบายให้คุณพี่เข้าใจ คุณพี่เข้าใจไหมครับ ที่ผมอธิบายไป
ยังไม่เข้าใจหรอกเอาแค่นี้นะพรุ่งนี้ค่อยโทรมาหาผมใหม่นะ